สวัสดีครับ FC IZE USED CAR ครับผม สวัสดีหลังสงกรานต์นะครับผมกลับมาเปิดเต็มรูปแบบแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอพี่ๆ FC ชาว IZE USED CAR อีกสักหนึ่งคันนะครับรถยนต์ที่เหมาะกับการใช้งาน เหมาะกับการซื้อเป็นรถมือ 2 ราคาไม่แพงนะครับแสนกว่าบาทได้รถคุณภาพดีๆ ไปใช้งานนะครับอึดถึกทนไม่จุกจิก ไม่ต้องซ่อมบำรุงมากมายนะครับเอาไปใช้งานเรียกได้ว่าใช้งานมีแต่ความสุขแน่นอน เป็นรถยอดนิยมของร้านเราด้วยนะครับกับคันนี้แบรนด์จาก Toyota Corolla Altis มือเดียวป้ายแดงออกห้าง 1.6 ตัว G ตัวท็อปสุดของเครื่อง 1.6 นะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ สภาพดีๆ ให้1ในร้อยเลยก็ว่าได้นะครับ รถสภาพโคตรเลี่ยมเลยนะครับผม สีสันสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน ขัดสีเคลือบสีให้แล้วเต็มระบบนะครับผม พร้อมกับสปาภายในสปาห้องเครื่อง ถอดซักฟอกต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว เรียกได้ว่าเอาไปใช้งานได้เลย ช่วงล่างแท่นเครื่องแท่นเกียร์เก็บให้หมดแล้วนะครับไร้ปัญหาแน่นอนนะครับผม เอาไปเรียกได้ว่าไม่ต้องซ่อมทำอะไรเพิ่มเติม ใช้งานยาวๆ ถ้าดูแลรักษาดีๆ ใช้ได้อีก 5 ปี 10 ปีเลยก็ว่าได้นะครับผม สวยงามจริงๆ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผม คันนี้ออปชั่นสุดแบบตัวท็อปเลยนะครับผม พวงมาลัยมีแอร์แบ็กด้านฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กเบาะหนังเดิมจากโรงงาน ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน ด้านหลังกันชนมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง ยางดอกหนาๆมิชลินทั้ง 4 เส้นใช้งานได้อีกหลายหมื่นโล ดิสเบรก4ล้อนะครับผม ยางไม่มีแตกลายงาเลยนะครับผม ดอกหนาทั้ง 4 เส้นนะครับ ยังสามารถใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลนะครับ ปีไม่ลึกนะครับผม ปีไม่ลึกนะครับ สามารถเอาเพื่อนเอาช่างเอาคนที่ตรวจสอบรถเป็นมาตรวจสอบได้เลยนะครับ เหมือน FC อีกหลาย ๆ ท่านที่ให้บริษัทฟรีแลนซ์มาตรวจสอบมากกว่า 34 รายการ ตรวจสอบมากกว่านี้ก็เป็นเปิดศูนย์บริการได้เลยนะครับ เรายินดีนะฮะ ใครที่หารถยนต์ใช้งานแนะนำคันนี้นะครับผมพลาดอีกหลายคันไม่รู้แต่คันนี้สภาพโคตรเลี่ยม ผมให้เลย1ในพันก็ว่าได้นะครับผมภายในสะอาดสะอ้านสวยงามตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านหอมฉุยเลยนะครับผมสวยงามกว้างขวางนั่งสบายแน่นอน ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้าเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับผม และเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดด้วยนะครับ เครื่อง 1.6 นะครับ สเปคเดิมจากโรงงาน 15.6 กิโลลิตรนะครับ 15.6 กิโลลิตรนะครับกับอัตราการกินน้ำมันนะครับ พวงมาลัยไม่มีลอกนะครับ เดิมๆ ไมล์วิ่งมา 140,000 กว่ากิโลได้มาจากลูกค้าแบบนี้ ลูกค้ามือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ ถามว่าเลขไมล์แท้หรือเปล่า จากเท่าที่ดูสอดคล้องกับภายในนะครับ คอนโซลต่างๆ สอดคล้องกับเลขไมล์นะครับผม สอดคล้องกับเลขไมล์นะฮะ เพราะว่าเราซื้อกับเจ้าของโดยตรงด้วยนะครับคันนี้ พรมที่เป็นพรมแบบพรมจริง ๆ นะครับพรมผ้านะครับ อยู่ครบทั้ง 5 ผืนนะครับผม เพิ่มความเป็น luxury ให้กับรถรุ่นนี้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับผม ด้านท้ายนะครับผม กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผม ซอกซ้ายซอกขวาเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการแต่งสีโป๊สีแต่อย่างใดนะครับผมฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะเลยนะครับผมน็อตฝาท้ายของ Toyota ไม่เคยแกะเลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับผม หลุมอะไหล่สวยงามเม็ดอาร์คเดิมๆทุกอย่างอยู่ครบยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีมาให้ครบนะครับเอาไปเรียกได้ว่าไม่ต้องไปหาใส่กันเลยนะครับพร้อมใช้งานกันแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม ห้องเครื่องและเสียงเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะฮะสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม ไฟหน้าใสกิ๊กเลยนะครับผมขัดให้แล้วนะครับสวยงามนะครับไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะใสกิ๊กนะครับภาษีคันนี้ยาวยัน68ด้วยนะครับยาวยัน เมษายน68นะครับเอาไปใช้งานได้อีก1ปีเต็มเลยนะครับคานหน้าเดิมจากโรงงานไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีแต่งแต่อย่างใดนะครับคานเดิมทุกอย่างซอกเซิร์กเดิมทุกอย่างฝากระโปรงหน้าก็เดิมๆจากโรงงานนะครับสวยงามนะครับน็อตแทบไม่แกะเลยนะครับน็อตฝากระโปรงหน้าก็ไม่แกะนะครับเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับนี่นะฮะน้ำมันเครื่องใส่กิ๊กๆเลยนะครับผม พร้อมใช้แน่นอนนะครับผมใครที่หารถยนต์ใช้งานในราคาแค่แสนกว่าบาทอดีตค่าตัว 8-9 แสนบาทปัจจุบันเหลือแค่แสนกว่าบาทได้รถปี 2008 กับ TOYOTA ALTIS 1.6 ตัว G ไปใช้งานนะครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายหอมนะครับผมนี่นะฮะปุ่มต่างๆไม่มีลอกเลยนะครับเลขไมล์ 146,000 กว่ากิโลแต่เราดูนะครับพวก ปุ่มต่างๆนี่นะฮะไม่มีลอกไม่ได้ทำใหม่นะครับมาแบบนี้เลยนะครับไม่ได้ทำใหม่นะครับมาแบบนี้เลยไม่มีลอกนะครับสอดคล้องกับเลขไมล์นะครับผมเจ้าของดูแลอย่างดี service ตาม B-Quik ตามศูนย์บริการตลอดนะครับเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับผมนี่นะฮะเช็คพวกศูนย์ B-Quik ศูนย์ Toyota พวกนี้นะครับตลอดนะครับผม นี่นะฮะ ออติสเป็นรถที่อึดถึกทนไม่จุกจิกราคาไม่แพงนะครับอะไหล่หาง่ายและก็อะไหล่ถูกอะไหล่ใหม่ๆเนี่ยหาง่ายมีหลายยี่ห้อให้ท่านเลือกสรรนะครับตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันมีหมดนะครับการซ่อมบำรุงแต่ละครั้งก็ไม่เกินหลักพันนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีนึงก็พันกว่าบาท 2,000 ไม่เกินนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับใครที่หาออติสใช้งานคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมอยากนำเสนออยากจะให้ได้เอาไปใช้งานกันนะครับผมตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ถูกใจอยู่ต่างจังหวัดไกลแค่ไหนนะครับอย่างล่าสุดวันนี้เราส่งไปนครพนมนะครับไกลแค่ไหนแค่มัดจำมานะครับเรามีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้านไม่ต้องลงมาดูเองคุณนั่งดูคลิปเสร็จแล้วกินกาแฟรอที่บ้านเปิดแอร์ฉ่ำๆนั่งใจเย็นๆนะครับตื่นเช้ามารับรถ พร้อมกับความอร่อยพร้อมกับความสวยงามแน่นอนนะครับทุกอย่างตรงปกรายงานตามตรงนะครับผม ยินดีให้เพื่อนให้ช่างมาตรวจสอบมาทดลองขับได้เลยนะครับผมนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆรถสวยๆมานำเสนอ ชอบคันไหนถูกใจคันไหนโทรยกหูมัดจำได้มัดจำและคุณจะได้รถและคุณจะได้มีความสุขกับการใช้รถมือสองผมอยากให้วงการรถมือสองนะครับได้รถดีๆไปใช้งานนะครับผมเรารายงานกันตามตรงมีตำหนิเล็กๆน้อยๆเป็นไปธรรมชาติของรถมือสองนะครับหลอกกันไม่ได้มันไม่ใช่รถป้ายแดงนะฮะใครรับได้จัดไปนะครับจัดให้เลยคันนี้ออติส 1.6 ตัว G ปี 2008 สภาพ1ใน100 ไมล์น้อยๆมือเดียวป้ายแดงออกห้างขอบคุณครับ